สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยค่ะ ชาวราศีพิจิก เรามาดูกัน สี่ดาบนะคะ บางอย่างก็ นอกเหนือ ปล่อยวางนะคะ การ control ของเรานะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ยังนิ่งๆนะคะ นิ่งๆใจเย็นไว้นะคะ ปัญหาทุกสิ่งอย่างมีทางออกค่ะ Page of Wands นะคะ ถ้าดูเบื่อๆ ดูน้อยๆนะคะ อาจจะต้องหาสิ่งที่ตื่นเต้น Adventure ใหม่ๆ ที่จะสร้างพลังใจกำลังงาน กำลังใจพลังใจให้กับเรานะคะ Queen of Cups อะไรที่คุณเทมาเทจบมานะคะ บางอย่างมันอาจจะวนเวียนหรือว่าบางอย่างอาจจะทำให้รู้สึกว่า ต้องทำใจหรือว่าต้อง อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ในช่วงช่วงนี้นะคะ บางทีอาจจะต้องรอคอยโอกาสจังหวะดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง เชื่อในพลังงานของตัวคุณเอง อาจจะวิ่งเข้าหาโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคะ โอกาสนั้นอาจจะเป็นโอกาสเรื่องของการงาน โอกาสเรื่องของการเงิน หรือว่าการวิ่งเข้าหา adventure ใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆที่คุณอยากทำ สิ่งใหม่ๆที่คุณอยากลอง สิ่งใหม่ๆที่แบบมันท้าทายทำให้หัวใจตื่นเต้น หรือว่าคุณกำลังที่จะรออะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยหัวใจจดจ่อ อาจจะรอข่าวดีได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ ในเร็วๆนี้มีคนทางไกลเดินทางมาหา หรือว่าอาจจะได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป้าหมายของคุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะคะ จงมุทะลุดุดันเป็นพลังแห่งไฟให้กับตัวเอง ไม่ว่าภาระหน้าที่หรืออะไรที่แบกรับไว้ต่อไปนี้ค่ะ มันจะทำให้การที่เดินหน้าต่อไปในทุกๆวันอย่างมีพลังจะทำให้คุณคุ้มค่ากับการรอคอยกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ บางอย่างไปอย่างช้าๆใจเย็นๆแต่ว่าทรงพลังแล้วก็มี คุณค่ามากๆนะคะ เวลาที่มันประสบความสำเร็จ นั่นก็คืออัศวินดาบนะคะ คุณกำลังที่จะได้เผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างกับความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันช้าๆอืดๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาหรือกำลังที่จะเจอต่อไปนี้ คุณอาจจะได้รับอะไรที่มันกระทันหันเกิดขึ้น ความกระจ่างความชัดเจนความเข้าใจนะคะ หรือว่าการติดต่อการพูดคุย หรือว่าได้รับสิ่งที่ได้มาจากของชิ้นใหญ่นะคะ หรือว่าทรัพย์สมบัติอะไรของตัวเองได้มาจากหยาดเหงื่อที่ลงมือทำแล้วก็ลงแรง เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองที่คุณจะตัดสินใจที่จะคุยติดต่อเริ่มต้นทำอะไรต่อไปนี้นะคะ และก็ระวังให้ดีบางสิ่งบางอย่างไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น ลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความวู่วามลงการปะทะอะไรที่เผชิญหน้ากันนะคะ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวใจเย็นๆไว้นะคะ นิ่งๆไว้อะไรที่ต้องใช้ในการตัดสินใจอะไรที่ลังเลค่ะ หยุดก่อนและก็ทบทวนก่อนก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ บางท่านอาจจะ เขาเรียกว่า เหนื่อยหน่อย สู้หน่อยในช่วงช่วงนี้ ถ้าวิ่งเข้าหาโอกาสมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ ห้าไม้เท้า The High Priestess ค่ะ อย่างที่บอกว่าความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เพราะฉะนั้นลดเรื่องของอารมณ์การ การพูดจาพูดคุยอะไรที่ใจร้อนลงนะคะ ใช้เหตุและผลใจเย็นๆนะ นิ่งๆ นิ่งๆไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม นิ่งๆใจเย็น ปัญหาบางสิ่งบางอย่างต้องใช้ระยะเวลาใจร้อนไม่ได้เลยนะคะ และความอ่อนไหวบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้รับอารมณ์หรือว่าได้รับบางสิ่งบางอย่างที่จะสะเทือนใจที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ หรืออยู่ดีๆความรู้สึกมันก็ดิ่งดาวไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นจง ชาร์จพลังงานหัวใจของตัวเองนะคะ ไม่ว่าพลังงานนั้นจะเกิดขึ้นจากความสุขเล็กๆน้อยๆ เช่นซื้อดอกไม้ให้กับตัวเองดูซีรีส์อะไรฟินๆเบาๆนะคะ หรือว่าออกไปหาธรรมชาติแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สัญชาตญาณบางอย่างในตัวตนของคุณ sixth sense บางอย่างอาจจะทำงานได้อย่างชัดเจนและดีมากๆในช่วงนี้ แต่คุณจะต้องเขาเรียกว่าคุย self talk คุยกับตัวเองและอยู่กับตัวเองโฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็มีเป้าหมายวางไว้แล้วโฟกัสโฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็คิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างค่ะ คุยตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรขาดอะไร หรือเราจะทำยังไงดี หรือว่าเราจะเป็นไปทางไหนนะคะ ทุกอย่างไม่มีทาง ทุกอย่างมีทางออกนะคะ เว้นแต่ว่าปัญหานั้นๆ มันจะอยู่ในช่วงไหนที่จะได้คำตอบหรือว่าแก้ไขกับปัญหานั้นๆนะคะ บางท่านอาจจะได้รับคำปรึกษาหรือว่าหาโอกาส เข้าไปปรึกษาหรือว่าปรึกษาเพื่อนหรือว่า เอ่อ ระบายนะคะ อารมณ์หรือว่าพูดคุยนะคะ กับเพื่อนหรือว่ากับคนที่ใกล้ชิดกับคุณนะคะ สี่เหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ โอ้โห เขาเรียกว่า การวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ ที่ต้องสำคัญมากๆเลยในช่วงช่วงนี้นะคะ อาจจะมีใครมา offer นะคะ บางอย่างให้กับตัวคุณ offer โอกาสงานใหม่ offer ของขวัญ offer เขาเรียกว่าได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงิน การได้รับโอกาสงานใหม่จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าได้ได้งานเสริมงาน job อะไรขึ้นมาก็ได้นะคะ จงหวงแหนความเป็นส่วนตัวแล้วก็ตัวเองนะคะ ให้ดีอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง และเรื่องของการเงินอย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินนะคะนะคะ บางอย่างโอกาสเข้ามาไขว่คว้าได้ลงมือทำเลยลุยเลยมีโอกาสได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ งานเสริมขึ้นมาหรือกำลังที่แบบตึงเครียดมากเลยก็อาจจะต้อง จัดการการเงินให้มากขึ้นลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะสี่เหรียญความการหวงแหนการจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะคะ แล้วก็บางท่านมีโชคเรื่องของความเสี่ยงก็อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงมีอยู่แล้วในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ บางท่านได้รับของขวัญพิเศษโบนัสนะคะ ได้ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วได้รับเงินบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ เป็นก้อนรู้สึกว่าจับจ่ายคล่องขึ้นโฟลว์ขึ้นนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ บางท่านมีโอกาสได้แบบ ได้ทำอะไร ชิ้นใหม่ๆ ชิ้นพิเศษของตัวเอง แล้วทำให้คุณเปลี่ยนชีวิต หรือว่าคุณกำลังตื่นรู้ค้นหาความสุข ค้นหาความจริง กับเรื่องอาชีพการงานของคุณก็มีโอกาสเช่นกัน ถ้าคุณไม่ยอมแพ้กับ กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าบางอย่างเราขี้เกียจ เราเบื่อ ไม่เอาละ เอาทำแบบนี้แหละ แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ คุณจะได้เห็น อาชีพหรือสิ่งที่คุณมีความสุขจริงๆในอาชีพแล้วก็การงานนั้นๆ หรือว่าโอกาสนั้นๆที่คุณจะอยากทำ แล้วก็เป็นโอกาสที่ทำแล้วทำให้คุณมีความสุขจริงๆกับอาชีพและสายงานนะคะ หรือว่าอาชีพใหม่ของคุณไปเลย และทำให้เกิดในเรื่องของเงิน ที่จะเข้ามานะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีเรื่องของโอกาสของการเติบโตนะคะ ในวันข้างหน้าด้วยเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของ อะไรที่มันหนักหน่วงมากๆนะคะ อาจจะเป็นความคิดที่คิดมากคิดเยอะ ความกังวลภายในภายในใจนะคะ ที่เกิดขึ้น ความเครียดบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อารมณ์อย่างที่บอกนะคะ อาจจะต้อง อะไรที่เป็นเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆ อาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยการอักเสบบางอย่างนะคะ ก็ค่อยๆผ่อนคลายนะคะ ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หาพลังชาร์จแบตชาร์จหัวใจของเราอยู่เสมอนะคะ ถ้า ได้เดินทางไกลหรือว่าได้ทำอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของความเสี่ยงในทุกๆเรื่อง มีสมาธิสติกับตัวเองเสมอค่ะ แล้วก็หันหลังกลับไปตรวจสอบไปเช็ค ด้านหลังอยู่เสมอว่าเราหลงลืมอะไรไหม หรือว่าเราจะต้องตรวจสอบอะไรหรือเปล่านะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังที่จะเข้ามาหาคุณค่ะ และเป็นโอกาสที่ดีด้วย เป็นโอกาสทองด้วยเช่นกันนะคะ เชื่อมั่นในศักยภาพของเรานะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าแหมมีไฟมีพลังมุทะลุดุดันมากๆในช่วงนี้เดินหน้าไปต่อเลยนะคะ ไปอย่างช้าๆ แต่พอมาประสบ แต่พอมันประสบความสำเร็จ มันจะประสบความสำเร็จแบบเปี้ยง ปั้ง ดังแบบนี้นะคะ แบบได้มาอย่างแบบมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ อะไรที่รวดเร็วมันอาจจะเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะเกิดดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ เหมือนกับว่าข่าวดีแล้วก็บางอย่างที่แบบจะต้อง เอ่อคอยระวังด้วยนะคะ ความขัดแย้งปัญหาบางอย่างรอบตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูคำตอบของไพ่กันค่ะว่ากำลังที่จะเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ Opportunity จงเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ได้หาสิ่งใหม่ๆนะคะ ชาวราศีพิจิก Recovery อะไรก็ตามแต่ที่มันเอ่อ สะดุดหรือว่าล้ม หรือว่าเหนื่อยล้านะคะ ทุกอย่างมันจะฟื้นฟูกลับมานะคะ เรื่องราวของความรักก็เหมือนกัน คุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ หรือว่าพบเจอคนใหม่ๆนะคะ เพื่อนใหม่คนใหม่ๆที่ดีในอนาคตนะคะ ช่วงนี้ถ้าโสดก็คือโสดไปก่อน มีความสุขไปก่อนนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ออกเดทได้พบเจอกับคนใหม่ๆนะคะ เป็นอะไรที่ค่อยๆช้าๆนะคะ เป็นอย่างเป็นไปอย่างช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ บางทีอาจจะมีพลังงานเก่าๆกลับมาวนเวียน หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ที่เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ก็ใช้ ความรู้สึกของเราแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเราจะไม่เจอสิ่งนั้นแน่นอนที่เป็นสิ่งที่เจ็บปวดเสียใจ แต่เราต้องเข้มแข็งหนักแน่นกับตัวเองให้มากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้า แองเจิลนะคะ อยู่ในตัวตนของคุณ ผลักดันให้คุณพบเจอโอกาสทอง แล้วก็เรื่องของการเงินการงานที่กำลังที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ทำสิ่งที่ถูกต้อง เลือกสิ่งที่ถูกต้อง เดินหน้าสู่สิ่งที่ถูกต้อง เปิดโอกาสให้กับตัวเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จสำเร็จในทุกๆด้านอย่างที่คุณรอคอยและต้องการค่ะนะคะ สวยงามค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ การเงินนะคะ offer ของขวัญพิเศษ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ สวัสดีค่ะ